เอาเอาเอาไหน
เปิ้ลเปิ้ลเอามา
ยี่สิบบาท เอาครบเหรอ
นาทีแล้ว
ยี่สิบบาทเอา
เอามา
ยี่สิบบาทต่อ
เอามาอีก
ยี่สิบบาท
เอามาอีก
สองพันสองพัน
ใส่จังใดอะ
ใส่รถ
อันนี้เป็นอะไรพระเจ้า
นี่ เก็บคอย
แต่ว่า
นี่เลย
ครบร้อยแปดอ่าร้อยแปดบาท
ทุกคนเดี๋ยวหนูพาดูก่อนนะ แม่ตู้บ่ได้มาค่ะเพราะว่ามันไก่แม่ตู้เดินทางบ่ไหว
ยาก เดินทางบ่ได้ค่ะ
พาดูนะคะทุกคน ยาทั้งหลังแม่
ใส่ข้างล่างไงใส่ข้างล่างได้ วางเถอะตรงไหนก็ได้บุญมันเข้าวัดเหมือนกัน
พี่ล่าไม่ได้มาค่ะ
ห้ามจับเด็ดขาด
มันถือบ่ล่ะให้แป้งใส่ ถือกล้องบ่
เออ
ที่ไหนที่ลาวค่ะ ตอนนี้อยู่ลาวนะคะ อยู่เอ่อเมืองเฟือง
กล้ามันนึงนะ นี่จะถือให้
มาเล่าด้วยด้วย อย่าลืมเด้อกราฟอันน่ะกราฟสามบาทขอพรกับผู้ใหญ่เด้อ
ปู่ฤาษีค่ะ
ปู่ฤาษีตาไฟของที่บ้านเรานะ
อืม
แม่ชีปูองไงอยู่ไหนค่ะองค์ไหนคะ องค์กลางถึงอันนี้โดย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 กราฟอยู่หันสามบาทเอาหัวใจเอาขึ้นแล้วขอพรค่ะอย่าง
สองพันห้าบาท
เท่าใดนะแม่ เท่าใด
แสนเอ็ด
โอ้ อนุโมทนาสาธุค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ใส่ไปช้ำๆ สวยมากเลย โอ้โห ตัวใหญ่มาก
เราไปทำบุญ
เป็นเทียนได้นี่
อืมเทียน
เป็นเทียนนะเนี่ยโอ้ใหญ่งามเลย
เทียนแกะสลักเหรอ
อืมเป็นเทียนนี่ งามอ่ะ
อันนี้เป็นบริวารเพิ่น
งามงามเห็นเป็นเทียน แกะสลักได้เนาะ อืม เออเป็นเทียน เป็นเทียน
บ่ได้เข้าเข้าพรรษาเลยสามเดือน เข้าพรรษามาบวชเลย
ไปไปใส่บ่ได้ละคันเข้าพรรษา
แม่เพิ่นบ่ให้สึกอีก
บวชก็คงแต่ข้อยก็ต้องได้ออกก่อนพรรษาก่อนมื้อหนึ่งอีก
บ่ได้ไปออกอยู่บ้านก็ได้
ก็ จะบวชก็บวชอยู่นี่ก็บ่เป็นหยัง เก้ามื้อสิบมื้อแต่ว่าคันบวชน้อยมื้อต้องรักศีล
แกะสลักเทียน
ปฏิบัติเอา
แม่
โทรศัพท์ต้องจับ
แม่
ไม่น่าจะใช่เทียนนะคะทุกคน
แม่ไปสิ
อาโล่หมุนกล้องช้าๆหน่อย
คือว่าไปเรื่อยๆ
ทำลายเสื้อจับ็
ก
ใส่ซองเยอะไว้
บ่ลิ้นกันเออเวลา
บ่จับเลย
ไปเบิ่งพระบ่
นั้นก็บ่จับภาวนานี่ก็
ห้าภาษาเลย
ไว้
โอเค
บวชโทรศัพท์
อย่างเวลานี้มัน
ข้างเทิงเป็นศาลปูน
สิบเอ็ดโมง
บ่งาม
กี่โมงแล้ว
สิบเอ็ด
แปลว่าทันสิบสองโมง
เวลา
เพราะว่าออกไปก็ชั่วโมงหนึ่ง
ไหว้พระมีหยังปิด
ชั่วโมงละสิบสองโมงครึ่ง
เพราะว่านึกนึกว่าแบบจะบ่ให้ลิ้นก็เก็บเลยแต่
บ่ก็จะให้
แม่
ต้องตามรอยน้องๆแล้วมีโอกาสไปแน่นอน
นั่นน่ะบ่จับโทรศัพท์
ไปกราบ
สาธุนะคะ
อันนี้อยู่
บางคนนี่ก็
พี่ๆ
เมืองเฟืองค่ะ
ไปกราบวัดพระนั่นเหนือออก
อ่า
เลยเมืองเฟืองมาไกลเติบอยู่เดะ
บ้านเขาบ่มีโทรศัพท์บ่ได้หั้นน่ะ
แต่เข้ามาลึกเพราะมันอยู่ติดเขาเลย
แต่ว่ามันก็มันโต
เอาไปทางนั้นบ่
แม่น
ลูกอีหลีลูกว่าลูกอีหลี
โอ้สร้างไว้ให้ดี น้ำป่าน้ำ
ใส่
นี่
จัดทริปทัวร์ลาวหน่อย
โอ้น้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้าเลย
ชื่อวัดอะไร อะไรไม่รู้ค่ะจำไม่ได้
วัดสินชัย
วัดสินชัย
ตะกี้เขามายังบ่ทันได้เข้า ตะกี้นี่มันต่อไปถึงเลย
เพื่อนใส่ค่ะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สปปลาวเด้อสิพามาเบิงวัดที่ลาว อันนี้คือเป็นวัดที่ติดเขาเลยนะทุกคน ติดภูเขาแบบสวยมาก เบิงภูเขาลาวแบบสวยมากค่ะทุกคน
อุ้ยเหมือนในหนังเลยอ่ะเหมือนในหนังผีอ่ะ
จัดมีตติ้ง จัดมีตติ้งบอกโอ้
เนี่ย อุ้ยเห็นมีคนมาถ่ายหนังเออมีปะหนังเรื่องอะไรวะ
มีดอก
พี่นาคอ่ะ
บ่แม่น
มีดอกเขาบ่ให้ถ่าย
เหรออุ๊ยดีมากเลยอ่ะเป็น
โอ้
สวยมากทุกคน
การถ่ายวิดีโอ
เป็นถ่ายวิดีโอเนี่ย
กลับวันนี้ค่ะทุกคน สาธุค่ะ เอาบุญมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวยมาก
อุ๊ยดีมากถ่ายรูปหน่อย
ธรรมชาติสุดๆใช่ค่ะ เย็นด้วย
เขาเคยถ่ายนี่แหละบ่งาม นั่นนั่นนั่น
สาธุค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สปปลาวนะเป็นวัด
ต้องถ่ายใน
หนึ่งสอง
ลาวนะคะ
กว้าง
อืม
เขาให้ใส่ผ้าถุงทุกคนแล้วก็มัดผมนะคะทุกคน
อืมนบหนึ่ง
ไม่มีคำพูดใดนอกจากสวยมากๆ เดินทางเครื่องบินจากไหนไปกรุงเทพคะ อุดรค่ะ อาโลไม่ได้กลับด้วยค่ะทุกคน อาโลมีธุระที่เอ่อ
ๆดูดิอันนี้สวย
ไอ้
มหาวิทยาลัยนะคะ เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วย
โอ้ไอ้ไอ้
เอาเล่นนั่น
เลย
เล่นนั่น
เล่นเนี่ย
เอาบันทึกหน้าจอเด้อหมู่เจ้าอ่ะ
เอามันเห็นหมดเลยนี่
ต้องมีสักครั้ง
เห็นแต่นี่ไป
ที่ต้องตามรอยน้องๆ มาได้นะคะทุกคน
หนึ่งพันวง
หนึ่งพันพระหนึ่งพัน
แป๊บนึงเอามือดูบทเจ๊ง
ไม่ต้องลงไหลนะ
ไปเบิ่งข้างนอกนะน้องถ่ายรูปในอยู่
บ่เอาที่เครื่องขางนี่
พาทุกคนมาเที่ยวลาว
ตัดปวดอี
บ่เป็นหยังเอาโลด
เออ
ใช่ค่ะต้องมัดผมเข้าวัด
กล้วย นี่มันมาความ
หิวข้าวแล้วบาดเนี่ยพี่น้อง <laughs> ร่มรื่นดีจังใช่ค่ะ
เป็นทาง นี่นะ
มันเป็นแบบเนี่ยติดภูเขานะทุกคนมันเข้ามาลึกมาก
อืมอืม
มันหนึ่ง
แล้วก็ทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
หนึ่งสองสาม
ได้บุญกันทั่วหน้าสาธุค่ะ
เดี๋ยวลองเอาเลนธรรมดาเลย
วัดสวย
หนึ่งสอง
พันสองร้อยห้า พันสองร้อยห้าสิบองศา
อืม
ถ่ายรูปแม่ถ่ายมัน กล้องแม่ถ่าย
อืม รับใส่เอาของ
เอออันนี้เอาคุณนะถ่ายให้
นั่นบอก
สวย
สู้บ่
น้องสาวอาโล่ไม่ได้มาค่ะ
หนึ
ขอบคุณค่ะ
งสองสาม
วัดสวยมาก
หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวได้หนึ่งสอง แป๊บหนึ่งเด้อ มันคือจริง
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
ป้าลูกเกี่ยว
แต่ว่า
อืม
เอาไปกราบเลย
หนูไม่ได้ถ่ายครับ
นะ
ไหวแล้วเขาไหวแล้ว
เส้นทางเมืองเฟือง ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่พ่ออาโล่ค่ะ นี่เป็นแฟนแม่นะคะ
นี่หนึ่งงาม
คุ้มค่าจริงๆ ใช่ค่ะ ทุกคนแบบดูติดภูเขา ดูร่มรื่นดีใช่
เอาโทรศัพท์ให้แน่ของมึงอ่ะกูสิถ่ายคลิปไว้
ใช่
อันว่าหันถ่ายแล้วแม่นบ่
ถ่ายรูปครอบครัวพ่อแม่ลูก
อันว่าหันถ่ายแล้วแม่นบ่
แม่น
สไลด์นั่นเลยล่ะ
น้องแป้งไลฟ์ให้ดู
เฮ็ดจั่งใด
ขอให้ผลบุญนำน้องขอบคุณค่ะ ชื่อวัดทุกคนเบิ่ง ยุงกัดหนูสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เลือดท้องเบ่งแล้ว
ห้ามใส่เกิบ
บรรยากาศน่าเที่ยวมากใช่ค่ะ ทุกคนหนูสิเป่าออก
โอ้ยนี่
มันกินเลือดหนูให้อิ่มเฮ็ดบุญ <laughs>
เอาถ่ายน้ำเขาแน่
เป่า
ไปกันเลยเป็นร้อยเทื่อกับ
ไปแล้ว
เฮ้นี่ก็ไปเป็นร้อยเทื่อแล้วกับเคยอยู่โคตรเทื่อ
ถ่ายมาเลย โอเคย่านอยู่ที่
ไม่ใช่พ่อโล่นะคะทุกคน
ไม่ได้ถามเขาลงมาร่อนตู่แต่เดี๋ยวเขาขึ้นเห็นบอก
ไม่ใช่
ฮะ
พี่เป่าทางโทรศัพท์
ตอนไหน
สุดยอดเลย ขอบคุณค่ะแม่เบย์ไม่ได้มาค่ะ
เรียนโครงการ
ตะกี้ไม่ใช่พ่ออาโล่แล้วก็ไม่ใช่พ่อย่านะ <laughs> สวยมาก ใช่ค่ะ เป็นแฟนแม่
ปราบพญางู ปราบพญางูสวง เทวดาปราบพญางูสวง อันนี้ พญาเวสพญาเวสสุวรรณโน หลายเสีย
ใช่ค่ะ สงบดี แต่อาจจะมาปฏิบัติธรรมที่ลาวนะคะทุกคน คุยกันไว้ว่าจะมาที่ลาว ใช่ค่ะ ต้องค่อยๆเดินพื้นมันลื่น เมื่อวานพ่อโลมาไหมไม่ได้มาค่ะ เพื่ออ๋อเสื้อแดงเหรออ่าพี่อโลค่ะ
ได้ไหม
ยางคือกันบักคัก วัดใหญ่มากทุกคนกว่าจะเดินเข้ามาคือแบบไกลอะ นี่ ธงลาว ฝนตกใช่ค่ะ แต่ดีที่ฝนหยุด หนูหิวข้าวอะทุกคน
พวกซื้อกินของท้องกันมา
แมน
สองโมงตอนได้ไปกินเอาไม่บี
แต่ก็แป๊บเดียวเองนะขึ้นไปแป๊บ
ชั่วโมงหนึ่ง
อย่าให้ยุงกัดนะ มันลอยมากัดฉันแล้ว น้องแป้งจะมากับย่าไหมมาค่ะ
เพื่อนเพื่อนให้เขาก้อนเขาเสียไปตัด ลง เอา เอาไง
ฝนตกไหมฝนพวกหนูมาถึงก็ฝนหยุดเลยค่ะ จริงๆแล้วฝนฝนตก ก่อนก่อนที่จะมาถึงคือฝนตกตลอดพอลงรถมาปุ๊บก็ฝนหยุดเลย กลับตอนไหนไฟล์บินตอนเย็นค่ะ กทมกระตก สวยมากเนี่ยติดภูเขา เป็นพี่อาโล่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สปปลาวนะคะ อยู่วัดสินชัยนะคะ แถวแถวเมืองเฟืองนะ เสื้อแดงคิดว่าเป็นน้อง เป็นพี่อาโล่ ชื่อโอเล่ อยากไปเบิ่งเลยทุกคนวัดกว้างมากแบบมากๆ แม่นางเป็นคนย่างไว